เนี่ยกำลังแตกยอดแล้วเดี๋ยวมันก็จะออกลูกที่เอาไว้กินกับข้าวหมูแดงอ่ะ ไปไดโนเสาร์ไดโนเสาร์มานับเร็ว ให้ให้ได้ผลแดงดีปลูกตรงนั้นดินปุ๋ยดีปลูกตรงนี้แหละเหมาะอ่ะชี้มา ชอบ กินมะเขือ เทศ มันดีต่อสุข ภาพ
ไปซื้อมะเขือเทศที่ร้านค้ามาให้หนูกิน
มะเขือเทศเอาไปทำน้ำได้อ่ะแล้วยังไงต่อ มะเขือเทศเอาไปมาร์กหน้าได้ มะเขือเทศเอาไปทำน้ำได้เอาไปมาร์ก หน้าได้อะไรยังไงลูกมีอีกไหมข้อมูล ไม่มีแล้วหรออ่ะปรบมือให้น้องซีมหน่อยเก่งมากค่ะ
ฮะ
กดหนึ่งเพาะเมล็ดมะเขือเทศลงไปในดิน
อ๋อ
กดสอง รอให้ต้นกล้าโต กดสาม
อ่า มะเขือเทศเอาไปทำอะไรได้บ้าง
อ๋อหนูอยากรู้ว่า หนูอยากรู้ว่ามะเขือเทศ ปลูกอย่างไงอ่ะมะเขือ เทศปลูก อย่างไรอ่ะปรบมือให้เจแปนหน่อยเก่งมากขอบคุณครับ
โอ้โหแสนน่ากิน อุดมไปด้วยวิตามิน
ชวนพวกเรามากินมะเขือเทศเลย
ใบ ใบก็จะแตกออกมาเยอะแยะไปหมดพอลำต้นสมบูรณ์แล้วมันก็จะค่อยๆติดอะไรติดดอกอ่ะดอกภาษาอังกฤษใช้คำว่า flower
กาฟิลบอกว่ามีสายพันธุ์เชอร์รี่สายพันธุ์องุ่นสายพันธุ์เนื้อแล้วก็อะไรอีกนะคะ สายพัน อา อะไรนะโลมาหรือเปล่า อาม่า
สีดาเก่งมากอ่ะอันนี้ล่ะลูกเล็กๆราชินีลูกอ้วนๆใหญ่ๆมะเขือเทศเนื้อและอันนี้คือมะเขือเทศท้อ อันนี้พันท้อลูกชื่อพันท้อมะเขือเทศท้อเอาพูดซิมะเขือเทศท้อ เราก็จะเห็นบ่อยตามท้องตลาดโอเค
เขาได้ใช้พื้นที่ปลูกมะเขือเทศทานสดหลากหลายสายพันธุ์ ส่วนสายพันธุ์ที่เป็นจุดขายของที่นี่มีอยู่สี่สายพันธุ์นะครับ ก็คือมะเขือเทศพันธุ์โซลาริโอ คิงฟิชเชอร์ คูรามิ และฟลาวิโอ ซึ่งแต่ละสายพันธุ์เนี่ยรสชาติก็ number one ทั้งนั้นเลยนะครับ
สีเขียว สีชมพูสีน้ำตาล สีส้ม
สีอะไรอันเนี้ย
สีส้ม
หลังจากที่เรานะคะใส่พีทมอสไปค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะเอาเมล็ดนะคะใส่ลงไปในหลุมค่ะก็มีเทคนิคนะคะที่ป๊อปใช้ประจำเลยถ้าเกิดว่าเมล็ดเนี่ยนะคะมีเมล็ดเล็กๆมากเราจะหยิบยากใช่ไหมคะก็ให้ใช้ไม้จิ้มฟันแบบนี้ค่ะแตะน้ำเล็กน้อยนะคะแล้วก็แตะไปที่เมล็ดแบบนี้ค่ะ เมล็ดก็จะติดขึ้นมาแบบนี้เลยง่ายมากเลยนะคะจากนั้นค่ะก็ใช้
ปอลอ อูกอ ลู
เป็นเมล็ดแบบนี้แล้วเราก็เอาเมล็ดเนี้ยมาเพาะปลูกทีหนึ่งก็จะขึ้นเป็นต้น นะคะต่อไปกระถางอันนี้ครูเอาแบบไม่ได้ใหญ่มากเราเอามาลองเพาะกันเพราะเราเป็นการทดลองเนาะเดี๋ยวเราจะปลูกกันในกระถางกัน เมื่อเราปลูกเสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องรดน้ำเพื่อให้ดินมีความชื้น นะคะเพื่อให้ความชื้นเนี่ยมันไปเจอกับเมล็ดมะเขือเทศมันจะได้งอก
เฮ้ยขอโทษครับเจ็บไหม
นะคะขั้นตอนที่สี่ปลูกเสร็จแล้วต้องรดน้ำ
อ่าเสร็จแล้วนะคะ
ไปดูซิว่าต้นมะเขือเทศจะโตไหมเนี่ยอยากดูจังเลยโตไหม
เกลี่ยดินมาเกลี่ย ใช่ใช่ใช่ ตรงไหน
สิบ
ตรงนี้ไหม
โอ้นี่ใช่ใช่
อ่า เท่าไหร่ เลขอะไร
หนึ่ง สองกับสอง
หนึ่งกับอะไร
กับสอง
สิบสอง
เจอแล้ว
นี่ใช่ไหม
ใช่ เห็นน้ำมะเขือเทศด้วย
เปอร์เซ็นต์หมายความว่ามันผลิตมาจากผลมะเขือเทศ เกือบทั้งลูก ใช่ ใส่ส่วนผสมของน้ำเนี่ยไปแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ใช่กว่า เหลวกว่า
ไหนใครบอกชอบกินไหนบอก
ใช่ค่ะ
ตั้ง
ไม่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 
อืม
แห้งได้นะครับ แล้วก็เอามาทานอร่อยสุดยอดหอมหวานกรอบมากเลยหรือเปล่า
เล็กๆแล้วก็จะทานซอสมะเขือเทศ
แบบเราเปลี่ยนเป็นมะเขือเทศพอเชื่อมาให้น้ำมันแห้งมากแล้วเราก็เอาไปตากแดดให้มันแห้งจะอร่อย
อ่ามะเขือเทศกวน น้ำมะเขือเทศ
แล้วก็ยำแล้วก็มะเขือเทศตากแห้ง
อ่า
ท้ายดูมะเขือเทศ สี่อันไหนได้มากสุดคะ
คิดว่ามะเขือเทศกวนเนี่ยมันทำยังไง ขั้นตอนที่หนึ่ง เอาอะไรไปบด นำ มะเขือเทศทำไม บดใช้อะไรบดมัน ใช้เครื่องบดนำมะเขือเทศไปบดในเครื่องอันนี้ นำไป ตากที่ไหนที่แดด อ่าแล้วยังไงต่อ
ตอนที่สองเอามะเขือเทศไปตากขั้นตอนที่สามโรยเกลือขั้นตอนที่สี่ เทใส่ถาด สาม เอาไปตากแดด สี่ม้วน
อีกที ชิ้นเดียวเอามาเอามา อ่ะพอแล้วพอแล้วอ่ะตามเป็นแบนตามใช่ไหมขั้นตอนบอกว่าตามใช่ไหมคะเออบี้ลงไปบี้ต้องตามแรงหรือน้ำกระเด็นบี้บี้ก่อน อ่า โอเค
แล้วเออเราก็เอาไปปั่น สี่เทใส่หม้อแล้วต้มให้เดือดในการทำมะเขือเทศกวนเราจะมีมะเขือเทศ มีน้ำตาลทราย ก็มีเกลือ เป็นส่วนผสม
จี แอล Hydro Box นักเรียนเห็นไหมว่ามีผักอยู่สองประเภทอะไรบ้างคะผักอะไรต้นๆนี้เรียกผักอะไร ผักบุ้งส่วนแปลงสามแปลงข้างหลังเป็นผักอะไรลูกผักสลัดนี่อะไรอ่ะเปิดดู
มันดูดน้ำไปแล้ว
น้ำสีอะไร
น้ำแดง
อ่าอันนี้เรียกผักเลตูสมีต้นพานนะเรียนดู
น้ำอะไรวะเนี่ย
สิบสี่วันยี่สิบวันก็มีหลายใบแล้วพร้อมลงกล่องปลูกเก็บผู้ต่างกับทั่วปลูก ก็ปลูกไว้ทำอะไรไว้ใส่ต้นกล้าแล้วก็ใส่ไปในกล่องอ่าอันนี้คือกล่องปลูก ไว้โชว์นะคะด้านในเปิดมาไว้ใส่น้ำกับใส่น้ำปุ๋ยพร้อมกันปุ๋ยอะไรปุ๋ย เอ และนี่คือปุ๋ยอะไร ปุ๋ย บี ถูกต้องค่ะสลิงอันนี้ไว้ทำอะไรลูก ไว้ดูดน้ำปุ๋ยเราผสมคู่กับน้ำน้ำเปล่านะคะอ่ะ พอโตได้ที่แล้วเราก็จะไปใส่ในอะไรคะถ้วยปลูกเพื่อเตรียมปลูกจากนั้นก็เตรียมทำไมคะของปลูกได้เลย เตรียมน้ำในกล่องโฟมใส่ปุ๋ยให้เรียบร้อย ใส่เต็มเลยลูกอ่ะให้ลอง ใส่ การปลูกก็คนแล้วจะปลูกปุ๋ยดีที่ดี คนคนให้ดีใหญ่ เสร็จแล้วเติมด้วยปุ๋ยอะไรลูก อ่ะไปยัดใส่ปุ๋ยดีอยู่ อ่ะคนให้ทั่วค่ะสวยอ่ะน้องเพลงลองใส่ที่แบบที่คุณสอนเอาตรงน้ำ อ๋อ อ่ะน้องเพลงโชว์น้องเพลงโชว์ ใส่ ยังไงคะ ก็ถ้าต้นมันใหญ่เกินทำไมลูกเราอาจจะใส่ข้างบนก็ได้ แต่ต้องรักษาทำไมคะครึ่งหนึ่งฟองน้ำมองมาที่ถ้วยปลูกครึ่งหนึ่งเหมือนกันอ่ะพอปลูก ได้ไหมคะไม่ได้สลับฝั่งฝั่งเขาไม่ได้อ่ะหันไม่ อ่ะเรียบร้อยอ่ะฟองปลูกค่ะ เสร็จแล้วยกขึ้นมาดูโดนน้ำไหมคะอ่ะโดนน้ำไหมลูก
อันนี้สีสาม หนึ่ง สี่ ที่เหลือ แปดแปดเหรอ หนักเหมือนนี่ไงเนี่ยยับยับยับ
เรื่องอะไร สองกับอะไร สองกับสี่ ยี่สิบห้าหรือยี่สิบสี่
ไหนวะ ครับผม โอ้โห หัวเต็มเต็มเลย
ถ้าเรากินเอ่อมะเขือเทศเนี่ยมันไม่ใช่แค่มะเขือเทศนะผักบางชนิดมีวิตามินเอก็จะช่วยบำรุงสายตาได้เหมือนกันแต่เขาบอกว่าไอ้มะเขือเทศที่แดงๆเนี่ยมันโดดเด่นเรื่องวิตามินเอและวิตามินซีก็คือช่วยบำรุงผิวพรรณและบำรุงสายตา
สามผิวพรรณทำไมคะ ดีผิวพรรณแล้วก็จะดีใสขึ้น มันจะเป็นเม็ดเม็ดสีขาวอย่างเงี้ยเนี่ยอันเนี้ยคือปุ๋ย เอาไว้ใส่
เราก็จะใช้กรรไกรในการตัดมันก็จะช่วยให้สารอาหารเนี่ยขึ้นไปที่ลำต้นดอกผลทีนี้วิธีการใส่เนี่ยเราจะไม่ใส่ไปที่
ต้นอ๋อหรือเปล่า
ที่อะไร ที่โคนต้น ต้องใส่ห่างจากลำต้น ประมาณ
นายซินบอกว่ามันมีสองต้นไง
หนึ่งคืบอย่างนี้ทุกคนทำนิ้วอย่างนี้
มันมีสองลูกลูกเนี้ย
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เสร็จแล้วเราก็จะวัดประมาณนี้ อ่าลำต้นเห็นไหมเสร็จแล้วเราก็จะเอาปุ๋ยใส่ปุ๊บ
เฮ้ย
เนี่ยเดี๋ยวมันแย่งปุ๋ย
ต้นแบบนี้เราชอบต้นนี้ปะ โหดึงดึงทั้งดินเลยต้นนะเนี่ย ก้าไอ เออ โอ้ย โคตรอีก โลกไอ้ แล้วตรงนี้อ่ะ
ช่วยดูหน่อยคืออะไร คืออะไรคะ รู้ได้ไง คืออะไร
ว่าแล้ว
ครีม ในรูปกับอันที่คุณครูมาเหมือนกันไหมคะ ไม่เหมือน แสดงว่ามันมีอีก มันไม่ใช่แค่ ตัวนี้ตัวเดียว มันมีหลายยี่ห้อรูปแล้วเห็นไหมคะ จากที่มันสดสดเป็นผลสดสดตอนนี้เป็นไง ออกมาแล้ว
ใช่เรือ
ลูก
โอ้ยวันนี้ต้อง ไม่อยากไปนะ แดงระวังทำแตกจะปวดปากนะเรือเรือเรือ
ต่อไปอันนี้คืออะไร อ่าลำต้นมันจะใหญ่ ลำต้นมันจะใหญ่กว่าก้านมันนะอ่ะ
นั้นสองฝั่งเนี้ยต้องสีเดียวกัน ถึงจะเป็นมะเขือเทศลูกหนึ่ง สีเทียนค่ะ
มะเขือเทศลูกโตโต วันนี้เรานำพระเชิญมาเชิญไปชมโครงการมะเขือเทศลูกโตโต วันนี้เราจะไป
สารพันเลย
มะเขือเทศ
อ๋อแล้วคุณครูจะไปดูนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนิดนึงใครเป็นคนทำมาลูก
พวกเรา
พวกหนูทำใช่ไหมคะอ๋อเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
มีผลงานมีผลงานพวกเราให้ดูด้วย
อ๋อเก่งมากเก่งมากแล้วคุณครูจะไปดูนะลูกนะ
มะเขือเทศมะเขือเทศปลูกจะปลูกตรงไหนให้ได้ผลแดงดีปลูกตรงนั้นเก็บปุ๋ยดินปลูกตรงนี้แหละเหมาะโครงการมะเขือเทศลูกโตโต